สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กับเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle แล้วนะครับผม ซึ่งหลังจากคราวที่แล้วไปเนี่ย ผมได้ทำการเปิดหาโกคู แอล อาร์ The Movie Terrace ไปนะครับผมก็ทำให้ผมได้เขามานะครับใน multi การันตีตัวละครหน้าตู้นะครับผมบอกเลยว่า รู้สึกดวงของตัวเองเนี่ยมันก็มีขึ้นมาบ้างแล้วนะครับผมช่วงนี้นะ ก็ยังดีกว่า Worldwide ที่กูนั่งเกลือแดกไปหลายรอบคืออ๋อขอบคุณมากที่โกคูออกให้ผมนะครับผมไม่ไม่งั้นผมร้องไห้แน่ๆแบบชีวิตนี้โดคังคือกูจะเกลือไปตลอดกาลมันไม่ได้นะเว้ยเข้าใจปะเออแต่ก็ได้มาแล้วนะครับผม ถ้าเราผู้ชมถามว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาเปิดตู้ตัวละครอะไรกันนะครับ ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะเปิดกัน เน้นผมแนะนำเลย อย่าทำสิ่งนี้อย่าเปิดเลยดีกว่า เก็บเพชรของคุณไว้นะครับ เพราะสิ่งที่ผมจะกำลังจะทำต่อไปนี้เนี่ยมันคือสิ่งต้องห้ามนะครับผม นั่นคือผมจะมาเปิดกาชาตู้นี้นะครับผมกับ Go Power นะครับผม เพราะว่ามันมี discount สามสิบ เพชรต่อการเปิดหนึ่ง multi นะครับผมซึ่งเปิดได้ทั้งหมด สาม รอบด้วยนะครับ และเหตุผลทำไมผมถึงยังมาเปิดตู้นี้เนี่ยเพราะผมมองว่าตัวละครใหม่อย่าง Android สิบแปด นะครับผมแล้วก็ตัวละครอย่าง Mamba เนี่ย แม่งค่อนข้างที่จะเก่งเลยทีเดียวนะครับผมผมคิดว่ามันเก่งมากเลยนะ ถ้าเอาไปเล่นดูดิเห็นปะ Mamba เห็นปะ plus additional ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ attack performing key hit and disable enemy attack action one ด้วยดูดิคือแบบอะไรของอะไรเดี๋ยวนึงนะ what หมายความว่าไงวะเพิ่ม attack ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ตีคีอีก what is that mean คือเยอะมาก น่าจะตีแรงโคตรๆนะครับผม แล้วก็ Android สิบแปดเว้ย ก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่มีมีอัตราหลบหลีกที่สูงมากนะครับผม แล้วก็ตีบ่อย ตีบ่อยนี่คือข้อดีโคตรๆของ Android สิบแปด ตัวนี้เลยนะครับผมคือ เก่งทั้งคู่ ผมมองว่าแม่งเก่งทั้งคู่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเปิดหาโกคูซูเปอร์สี่ Full Power ก็เก็บเพชรรอได้เลยนะครับผม แล้วก็ผมกำลังคิดอยู่ว่าโกสี่ Full Power เนี่ย กูไม่เปิดมันแล้ว ผมจะเก็บเพชรไปเปิดตู้ของ Dragon Ball Hero นะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี collab มาเดือนหน้านะครับผมแล้วก็จะมีตัวละครใหม่มาอีกนะครับ ซึ่ง Dragon Ball Hero เนี่ย อย่างที่เรารู้กันนะครับ ว่าแต่ละตัวนี่คือมันน่าเก็บมากๆเลยนะครับผมผมก็เก็บมาทุกปีนะเดี๋ยวผมโชว์ไว้เลยว่า Dragon Ball Hero มีตัวอะไรบ้างนะอ่ะ เนี่ยผมก็นั่งเก็บ Dragon Ball Hero มาแทบทุกปีนะครับผมซึ่งแต่ละตัวถามว่าเก่งไหมบอกเลยเก่งมากเก่งแบบเก่งโคตรๆเลยนะครับผม คือที่ผมดีใจของครั้งล่าสุดเนี่ยก็เพราะว่าผมได้นี่มา Super Saiyan สี่ Full Power Vegeta Limit Breaker เนี่ยแล้วก็โกคูโกคูตัวนี้คือสองตัวเนี้ยแม่งเก่งโคตรๆเลยนะครับผมก็ เป็นเป็นช่วงนั้นนี่คือเรียกว่า Dragon Ball Hero แม่งคือมาแรงแซงทางโค้งมากเพราะว่าแม่งเก่งชิบหายนะครับผมแล้วก็ทีมเขาก็เก่งด้วย อีกอย่างหนึ่งพอมี อี ซี เอ มาเนี่ย อี ซี เอ แม่ง อี ซี เอ โคตรเยอะทั้งโกสามเบสามแต่ละตัวคือแม่งโกงเหลือเกินนะครับผมก็ ผมก็อยากเก็บเพชรไว้เปิดตู้พวกนี้บ้างนะครับผมในเดือนหน้าเนาะก็ผมก็เลยคิดว่าโกสี่ Full Power ที่กำลังจะมาหลังจากนี้เนี่ยผมก็ไม่น่าเปิดแล้วมั้ง ไม่ไม่น่าเปิดแล้วแหละเอาจริงๆนะกูมาเปิดหาตัวละครหายากหายาก limited อย่างพวกนี้ดีกว่านะครับผมแต่ในวันนี้เรามาเปิดหาตัวละครตู้พับปี้โกกันก่อนดีกว่านะครับผมผมหวังว่ายังสูงนะครับว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะได้ทั้ง Android สิบแปด และก็ Memba มานะครับผมขอสองตัวนี้แบบขออย่างละตัวก็พอแล้วจริงๆเพราะกูอยากได้มากนะครับผม โอเคงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการเปิด multi แรกนะครับเรามาภาวนากันดีกว่านะครับผมว่าผมจะไม่เกลือในคลิปนี้นะครับผม Let's go เฮ้ย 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 มึงโล่งจังวะ โอ้โห ดู ดูไม่มีอะไรเลยนะ นี่คือโคตรโล่งเลยนะ เฮ้ย ซุปเปอร์เซสองด้วย โอเค ฟาชา เปิดมาดีมาก ฟาชาเก่งมากนะครับผม เอ้ย เปิดดีว่ะ แบมบ้ากับ Android สิบแปด ตัวใหม่ ขอร้องจริงๆ อยากได้มากๆ ตัวการันตีแล้วนะครับผมต่อไป ฟาชา อุ้ย ส่งเส้นทางฟาชาว่ะ เฮ้ย อันนี้คุ้มแล้ว ฟาชาเก่งชิบหายนะครับผมบอกให้เลยว่าฟาชาโคตรเก่งและกูได้สองตัว What the hell man โอเค เฮ้ย Android สิบแปด แบบแบมบ้า ออกให้หน่อย จริงๆ อยากได้ อันนี้คืออยากได้มาก ขอร้องล่ะ จริงๆนะ ออกให้หน่อย โอเค combination ว่ะ คำพูดได้ ไม่เปลี่ยนร่าง กระจกแตกกี่ที สองรอบเปล่า สองรอบนี่คือ น่าจะใช่แล้วแหละ ถ้าสองรอบอะ รอบเดียว รอบเดียวไม่เป็นไร แต่มี combination นะ ขอร้อง Android สิบแปด แล้วก็แมมบ้าก็ได้ สักตัวหนึ่ง และมีแต่ Android สิบแปด เต็มเต็มไปหมดเลย โอ้โห โอ้ย ไม่ใช่มึง โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮียเชียแล้ว โอ้ย โอ้ โอ้ my god โอ้ยเฮีย multi นี่เฮียมาก multi เฮียนี่ส้นตีนจัดเลย multi แรกยังดีอยู่นะ ได้ฟาชา ฟาชานี่คือยังดีอยู่ multi สองนี่เฮียอะไรเนี่ย หน้าตู้เหรอ โอเชียนเชลอนหน้าตู้แต่ Android สิบแปดม่วงเมื่อกี้ไม่ใช่หน้าตู้ อะไรของมึง โอ้โหเฮียเลย เครียดเลย multi ที่สามเนี่ยกูขอได้ไหม Android สิบแปดกับแมมบ้าสักตัวหนึ่งอ่ะ จริงๆ ไม่มี เอ้ย มีคอมบิมี combination นี่หว่า มีสิบแปดกับคุรินมา คำพูดได้ กูขอได้ไหมแมมแอนดรอยสิบแปดกับแมมบ้า จริงๆ ขอร้อง ออกให้หน่อย ก๊อตแดงดิ โอ้ย ถ้าก๊อตแดงมีลุ้นสามตัวมันยังดีกว่านี้อีก ขอได้ไหมอ่ะ โอ้โห โอ้ย เชี่ย โอ้โห โอ้ บอกแล้วว่า don't try this at home อย่าหาทำเด็ดขาดนะครับ ตู้นี้ อย่าเปิด อย่าหาทำ โอ้โห โอ้ย กูอยากได้แอนดรอยสิบแปดกับฟาชา ไม่ใช่ฟาชา โอ้แบบว่า แม่งเจ๋งอยู่อยากได้แต่ไม่กูไม่ได้ โอ้โห จุกเลยกู คุ้มไหมเนี่ย ไอ้เย้ย โอ้ยแต่ได้ฟาชามา ฟาชาสามเส้นทางแล้วเนี่ย โอ้ย ฟาชา โอ้ย ฟาชาผมก็เก่งแล้วแหละตอนเนี้ย เก่งโคตรๆเลยแหละนะครับผมจังหวะนี้ เออ อัพคีแหละเนาะ ใช่ อัพคีนะครับผมฟาชา เฮ้ย กูจุกเลย กูเจ็บตัวฟรีเลยเนี่ย โอ้ไม่นะ โอ้ ก็แรกก็คิดว่าแบบถ้าเปิดกูก็น่าจะได้ ก็หวังเยอะไปสินะกูเนี่ย ไม่เงยไม่น่าหวังอะไรเลยวะ หวังทำไมตั้งแต่แรกวะเนี่ย เออ จุกเลยกู โอ้โห แม่งเจ็บ <sighs> เอาจริงๆนะทีมพับปี้โกอะแม่งเก่งนะเว้ย แล้วผมก็มีตัวละครเยอะด้วยไง เนี่ย เห็นปะ ตัวกูก็มีเยอะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเลเวลอะ เนี่ยตัวผมมีเยอะจะตาย แล้วก็แบบแม่งทำทีมได้หลายหลายตัวเลยแหละพับปี้โกผมก็เพิ่งทำ อี ซี เอ มาด้วยนะครับผมก็ เก่งเก่งเก่ง อี ซี เอ Ocean Shenron ก็เพิ่งทำมาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีคอปปี้ของเธออีกประมาณหกตัว ไอ้เหี้ยคอปปี้มันเยอะชิบหาย เปิดได้ซ้ำเยอะเกินบางที เนี่ยผมก็เลยอยากทำทีม Puppy Go ก็เพราะอย่างนี้แหละนะครับผม เพราะว่าผมมีตัวละครเยอะมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าทำได้นี่ก็คือผมคิดว่ามันน่าจะคุ้มค่าในการทำทีมนะครับผมคือ คือผมมีของทำทีมแหละ Puppy Go คือกูมีของอ่ะเข้าใจปะ คือผมมีทีมเล่นแน่ๆถ้าผมเปิดได้มานะครับผม ผมก็เลยอยากเปิดหาพวกเขานะครับ ประมาณนี้นะครับในคลิปนี้ สรุปผมว่ากอดการถามว่าเกลือไหมก็ หนักเอาการ หนักเอาเรื่องเลย หนักแบบจุกเลยแหละตอนนี้คือกูเจ็บอะ เจ็บตัว กูเจ็บตัวฟรี เป็นหนูทดลองให้ท่านผู้ชมดูว่าเปิดแล้วคุ้มไหมนะครับผม โอ้ยโอ้ย โอ้ย กูเจ็บเลยเนี่ย เหรียญฟ้ามีอะไรแรกบ้างอะ โอ้โห แม่มีแต่ปู่เก็บเหรียญฟ้าไว้นะครับ เพราะผมจำได้ว่าช่วงหนึ่งเหรียญฟ้าเนี่ยมันมีให้แลกตัวละครด้วยนะครับผมผมยังไม่อยากเอาไปแลกปู่นะเออ <sighs> โอเคแล้ววะ ได้ประมาณนี้กูโอเคแล้วโอเค ได้ฟาชาสองตัวกูก็ก็ได้แล้ววะฟาชาสองตัวก็สองตัวนะ ไม่ได้หวังอะไรมากกว่านี้แล้ว โอเคนะครับท่านผู้ท่านผู้ชมสำหรับใครที่รอเปิดตู้แล้วก็บอลฮีโร่หลังจากนี้หรือโกคูซูเปอร์สี่ Full Power ก็รอได้เลยนะครับผมเก็บเพชรของท่านผู้ชมไว้ให้ดีๆนะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชม มีเพชรไว้เปิดตู้พวกนั้นแบบเยอะๆนะครับผม งั้นก็ว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ